บ้านไร่ประไพ เพราะว่าบางช่องแสงดาวบ่รู้จักแสงดาวบ่เข้าเด้ ท่าดีท่าดีเด้ <laughs> น้องปอมแปมดีจ้าน้องปุ้ยนะคะมาใหม่จ้าคุณไพบูลย์สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ เขาไปกินข้าวก่อนจ้าพี่นิขอบคุณนะคะน้องสกอตค่ะค่ะหนูส่งให้ใหม่ค่ะนะคะ คุณชมจันทร์สวัสดีครับนะคะจากคุณแว่นสบายดีแม่ยายแสงดาว <laughs> สบายดีพ่อใหญ่สมชัย เป็นไดเจ้าอยู่ดีมีแห้งบ่อยู่แดงมีฮีบ่นะคะ <laughs> พี่สุดีจ้าจากน้องชม สาวปุ๋ยสิบหาสิบหาสิบหาทุจ้า <laughs> สวัสดีนะคะจาก คุณเรื่องกล้วยๆพี่สุสวัสดีครับจากคุณนิรันดร์พี่สุก็สวัสดีค่ะพี่นิพาพรนะคะ สาวไทยก็หัวเราะแล้วก็ยกมือ <laughs> สวัสดีเรื่องกล้วยๆนะคะจากพี่สุน้องปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยกอดกอดนะคะแล้วก็สติกเกอร์จากคุณ เรื่องกล้วยกล้วย <laughs> สติกเกอร์จากพี่สมชัย <laughs> สติกเกอร์ตาโตน้องปุ๋ยนะคะจากคุณนิรันดร์สกอตไบก็ น้องน้องน้องอะไรนะน้องปอมแปมได้ไหมคะเนี่ยไอ ไอดีไอดีเนี่ย ของน้องสกอตนะคะสวัสดีจ้าลูกปุ๋ยนะคะ เอาสติกเกอร์จากพี่สมชัยนะคะ สาวไทยสไปเม็กซิกันสวัสดีครับนะคะสวัสดีครับพี่สุนะคะจากคุณเรื่องกล้วย ทรงไม้เหรอคะพี่ปอมแปมนะคะ หนูเปิดคอมขอมัดรวมนะคะจากสาวไทยนะคะ อันนี้ภาษาอังกฤษอ่ะสงสัยทักทายพี่พี่สุด้วยค่ะเพราะว่าชื่อพี่สุอยู่นะคะ จากคุณพี่สมชัย บ๊ายบายว่าซะ <laughs> สาวไทยก็ยกมือเอาคุณบุญเกิดสวัสดีค่ะ คุณบุญเกิดสวัสดีนะคะ ยกมือหัวแล้วก็หัวเราะ ปอมแปมเควสันว่า สติกเกอร์ตาโตจากคุณเรื่องกล้วยเจ้ากัด ซื้อยาวคนเนาะสั่นเราตากล้วยเกษตรก็ดีแล้วนะนะ ทีนี้พี่ขอตัว จะให้เขาเอาน้ำน้ำมันมาเติมรถจ้าขอบคุณนะคะพี่นี้บุญเกิดสวัสดีค่ะเนื่องจากคุณสงวนค่ะ พี่นี้ก็น้ำมันมอไซค์หมด <laughs> เข็นเข็นเข็นพี่ แคปว่าล่ะค่ะพี่เอิญเนาะค่ะน้องสกอตไบ ไม่ได้ไม่ได้มัดทุกคนครับขับรถอยู่อ๋อ <laughs> ไม่ได้ทักทุกคนเออจากคุณแว่นนะคะ พี่จะเข้าไปกินข้าวในบ้านใหญ่โอ้ สวัสดีครับพี่นิรันดร์นะคะ จากคุณเรื่องกล้วยๆสาวไทยสะใภ้อเมริกันสบายดีนะคะ เรื่องกล้วยๆกับสติ๊กเกอร์อีโมจินะคะวัดไร่ประภัยก็น้องน้องชัยวิชิตนะคะ เอาคุณกล้วยก็หัวเราะสวัสดีจ้าหัวหน้าเกิดจากคุณไพบูลย์นะคะ น้องสกอตก็สติ๊กเกอร์นะคะพี่นิพาพรก็คนไพบูลย์สวัสดีค่ะนะคะ ลูกปุ๋ยดีจ้าจากคุณไพบูลย์นะคะ ขยันงานเหมือนเล่นโทรศัพท์ของรวยไปแล้ว <laughs> แม่นว่าค่ะคุณสงวนหัวเราะหน้าเขียว พี่นิพี่นิพาพรดีจ้านะคะ จาก จากคุณไพบูลย์คุณไพบูลย์สวัสดีครับนะคะ จากคุณนิรันดร์ พี่เกิดสวัสดีค่ะ จากน้องสกอตลุงสงวนนะคะหัวเราะหน้าเขียว พอเกิดพอไพบูลย์ทุกครับนะคะ จากคุณกล้วย <laughs> น้องชมก็สวัสดีพี่บุญเกิดจ้านะคะคุณน้องสกอตก็สติกเกอร์ไอ้กอดกอดนะ จริงเหรอน้องชมจานว่าสันว่าคุณสงวนว่า สาวไทยก็ยกมือสารคามเป็นใดฝนตกบอบอค่ะ ฝนไม่ตกนะคะ ที่สารคามแม่แรงไร <laughs> พอไพบุญสวัสดีค่ะ จากคุณน้องสกอตนะคะ รูปสติกเกอร์จากคุณกล้วยกล้วยนะคะ สวัสดีคุณบุญเกิดค่ะจากพี่นินะคะทุกมือนี่ถูกค้นมันใส่คักแน่ลุงสงวนสติกเกอร์หัวเราะ หัวเราะหน้าเขียว น้องน้องปุ๋ยก็ยกมือนะคะ สาวไทยสวัสดี สาวไทยสวัสดีค่ะนะคะ จากน้องสกอตนะฝนบ่ตกค่ะสารคาม แต่ว่าลมแรงเลยค่ะลมแรงมาก ตั้งสารคามแม่แรงหลายเนาะ <laughs> เลยบ่ตก